พี่น้องครับ ทำนาปรัง ติด สวนป่านะครับ และก็เป็น ต้นไม้ที่ขนาดใหญ่นะครับ ทำได้ยังไงนะครับ แล้วข้าวก็สวยด้วย เดี๋ยวมาชมคลิปนี้นะครับ ครับสวัสดีครับสุดาฟาร์มพบกับพี่น้องเช่นเคยนะครับในช่วงเช้าๆบรรยากาศเย็นๆนะครับพี่น้องครับ นี่แหละครับ ผมก็ต้องมาสูดอากาศบริสุทธิ์นะครับพี่น้องครับเนี่ยข้างๆผมนี่แหละครับก็เป็นป่าต้นไม้ขนาดใหญ่นะครับ สุดไปกับแปลงนาเลยนะครับ แต่ก็ทำนาปรังได้ นะครับพี่น้อง เดี๋ยวเรามาดู นี่แหละครับพี่น้องดูเศษใบ แต่ส่วนมากก็เป็นต้นยางนา นะครับสุดไปโน่นเลยนะครับ แต่ข้างล่าง เขียว ด้วย ข้าวนาปรังนะครับไม่ใช่ข้าวนาปีนะครับพี่น้องดูเศษใบ ตกใบแล้วนี้ก็ กลายเป็นปุ๋ยนะครับพี่น้องครับ เปิดน้ำใส่เมื่อคืน นะครับ นี่แหละครับ ตอนนี้นาปรังนี้ก็เป็นนาปรังพันกขแปดสิบห้านะครับ ก็เดินมาเกือบครึ่งทางแล้วนะครับเพราะว่าอายุของเขาก็หนึ่งร้อยยี่สิบกว่าวันก็เก็บเกี่ยวนะครับ หรือประมาณสี่เดือนนะครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นต้องดูแลทุกวันนะครับ เปิดน้ำให้ซึมนะครับ ซึมเข้าแล้วก็ปล่อยน้ำเข้าแปลงอื่นอีกนะครับ นี่นะครับ น้ำปุ๋ยทั้งนั้นนะครับพี่น้องดูสีดำเลย ปุ๋ยพวกนี้มันเกิดจากใบไม้เน่านะครับ ก็เลยทำให้ข้าวข้าวสวย นะครับนอกจากข้าวสวยแล้ว นี่แหละครับ ต้นยางนาพวกนี้ก็สวยด้วย นี่แหละครับพี่น้องก็อยากได้ข้าว สวยก็ต้องมีน้ำนะครับ น้ำนี่หาสามทางด้วยกันนะครับ หนึ่งนะครับน้ำจากพลังงานโซลาร์เซลล์นะครับ สองก็น้ำในสระ สามก็น้ำใน ที่อยู่ในที่สาธารณะใกล้ๆนะครับพี่น้องครับ นี่แหละครับพี่น้องดู เพราะฉะนั้นนะว่ามีน้ำนะครับ อุปสรรคและปัญหาก็จะไม่มีนะครับ ที่จะทำนา ใต้ต้นไม้ใหญ่นี่แหละครับพี่น้องครับ นี่แหละครับสวยปึ๊ดเลยนะครับถ่ายช่วงเช้าๆก็รับบรรยากาศเย็นๆนะครับ กขแปดสิบห้านะครับพี่น้องครับ นี่แหละครับคลิปนี้ก็นำเสนอให้พี่น้องที่สงสัยว่าการทำนาปรัง ติดกับสวนป่าใหญ่ทำได้ยังไงนะครับ ก็คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับคอยติดตามผลงานนะครับว่าผลผลิตเยอะไหมครับ สวัสดีครับ